สวัสดีครับวันนี้วันลอยกระทงครับไปชมบรรยากาศที่สุโขทัย งานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่สุโขทัยจัดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเหลือวันพรุ่งนี้หนึ่งวันครับหนึ่งพฤศจิกายนจัดที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแสงสีเสียงจัดเต็มคนเยอะจริงๆครับ นอกจากบรรยากาศที่งดงามแล้ว สิ่งที่ผู้มาเที่ยวชอบมากที่สุดก็คือบรรดาขนมต่างๆครับเป็นขนมโบราณขนมย้อนยุคทั้งนั้นหลายอย่างครับ คนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก ไม่ใช่เพียงแต่ขนมเท่านั้นนะครับที่ย้อนยุคคนขายก็แต่งกายย้อนยุค เจ้านี้ขายขนมวงครับ แล้วเอาขนมที่ตัวเองขายมาเป็นเครื่องประดับศีรษะ มางานนี้เงินบาทเงินยุคปัจจุบันใช้ไม่ได้ครับ เงินที่ใช้เป็นเงินย้อนยุคครับใช้เงินเบี้ยเงินพดด้วง ดังนั้นก่อนซื้อของต้องเอาเงินบาทไปแลกเงินเบี้ยเงินพดด้วงสมัยสุโขทัยซะก่อน เบี้ยสิบบาทพดด้วงยี่สิบบาท ทั้งถุงหนึ่งร้อยบาท แลกเงินเรียบร้อยแล้วก็จับจ่ายใช้สอยตามอัธยาศัย ก็ได้อารมณ์ย้อนยุคไป